อาร์เซน่อลวุ่นอีกยก เมื่อล่าสุดสตาร์ดังไม่มีชื่อบินไปกับทีมทำศึกแชมเปี้ยนลีกบู๊กับอินเตอร์มิลานในวันพุธนี้ อาร์เซน่อลทีมดังของพรีเมียร์ลีกได้รับข่าวดีว่า มาร์ติน โอเดการ์ดกัปตันทีมที่เจ็บไปนานจะกลับมาลงสนามได้ในเกมแชมเปี้ยนลีกนัดออกไปเยือนอินเตอร์มิลาน เนื่องจากสตาร์ทีมชาตินอร์เวย์ลงซ้อมแบบเต็มสูบได้แล้ว กระนั้นก็ดีล่าสุดเมื่อ 5 พฤศจิกายน มีการยืนยันข่าวร้ายของทีมปืนใหญ่เช่นกันว่า เดแคลน ไรซ์ไม่ได้เดินทางไปที่อิตาลีกับทีมทั้งที่ดาวเตะทีมชาติอังกฤษลงเล่นได้เต็มเกมในศึกพรีเมียร์ลีกนัดออกไปแพ้นิวคาสเซิล 1-0 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ต่อกรณีดังกล่าวเป็นที่เข้าใจว่าอดีตสตาร์ทีมเวสต์แฮมน่าจะบาดเจ็บ แต่ในเบื้องต้นยังไม่มีการอธิบายจากทีมปืนใหญ่ ขณะที่ฟุตบอลลอนดอนเผยว่าไรซ์เจ็บขณะซ้อมมื้อสุดท้ายก่อนขึ้นเครื่องจึงพลาดการเดินทางหนนี้ แฟนๆอาร์เซน่อลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ